ที่ คู่ก่อนหน้านี้นะครับก็ชนะนครสวรรค์ไปเป็นทีมชายนะครับ ชนะนครสวรรค์สามเซตรวด
โคราชนั้นนำอยู่สองต่อหนึ่งเซตครับเซตนี้ สำคัญต่อขอนแก่นมากครับ ถ้าต้านไว้ไม่ได้ก็จบเลยครับ โคราชเสิร์ฟครับ แต้มแรกเป็นของขอนแก่นครับ
ทั้งสองทีมมีประสบการณ์ในการเล่นสี่เซต มาแล้วนะครับขอนแก่นสองครั้ง ขณะที่นครราชสีมาหนึ่งครั้งนะครับ
กิติยากรเซิร์ฟ บอลสั้นยอด ได้ผลครับ หนึ่งเท่าครับ สิริมามานากิจครับมือเซต ของโคราชเซิร์ฟ อ้าวลูกนี้ออกครับ อืมบล็อกยังได้ครับ หัวเสา โอ้ยรับพลาดครับ <laughs> ตกใจกัน
วรางคณานะครับลิเบโร
เออ
คนที่ตั้งให้นั่นคือเอ็มออนด้วยนะครับ แก้วกัลยาเซิร์ฟนำสามต่อหนึ่ง อืมลึกครับพยายามจะแก้ บอลสามเซตข้าม กิติยากรอ้าวผิดจังหวะครับโอ้โห
วันนี้ผิดจังหวะหลายครั้งแล้วนะครับพัชรีเนี่ย แม้จะได้มือเซตมาเสริมนะครับในช่วงเลขสองนี่แต่ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าการเข้ามาของกิติยากรทำให้ ขอนแก่นดีขึ้นครับ จะ
อืม
ไม่ทัชนะครับไม่ทัช
ฟ้องว่าทัชอ้าว
อ้าวทัชนะครับแม่ผู้สินให้ครับแต่ว่าผู้ช่วยผู้สินร่วมกับเส้นนั้นยกออกครับ สี่สองครับขอนแก่น
ธนพรเซิร์ฟ ไม่ได้เปลี่ยนตัวเซตทั้งสองทีมนะครับ อันเดอร์ให้ห่างครับห่างเน็ต เอาละครับกิติยากรให้บอลเร็วคราวนี้ไม่ผิดจังหวะแล้วครับมา หยอดให้ลูกลงเร็ว
ห้าสองครับ
ธนาพรนะครับเสิร์ฟ รองได้ กิติยากร เอ็มออนครับตีให้โดนบล็อก
เริ่มดีครับในเซตนี้นะครับสำหรับขอนแก่น หกสองแล้วนะครับอ้าวเสิร์ฟออกไปเองครับ สามต่อหก ปริยาเสิร์ฟครับ โอกาสเป็นของโคราชมาแย่งกันยังได้อยู่หัวเสาตบมาฉลับบล็อกได้ครับ ปิยธิดาครับ ขยับมาที่สี่ต่อหก ดูปิยธิดาตบฉลับบล็อกนะครับ ฉลับเอ็มออน ปริยาเซิร์ฟต่อ โอ้โหบอลแรกเสิร์ฟลูกตกทันทีครับมาต้องแก้ไขเอาละครับโอกาสของโคราช บอลสั้นครับมาไม่ได้ผลครับติดบล็อก สิริมามาชงให้นี่ติดพัชรีครับพัชรีนี่อ่านได้แล้วครับ คนเล่นบอลสั้นนี่อยู่ข้างหน้าเป็นตัวบล็อกก็เห็นทางอยู่แล้วครับ อ้าว ขึ้น ยังอยู่ครับ ตบอืม ไม่ได้ครับ เนี่ยโดนครับโดนเสากาด เอ็มออนครับ เจ็ดต่อสี่ แม่ดู แม่ คือลืมนะครับ เรื่องของ เวลานอกทางเทคนิคนะครับ ดูกันจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ขึ้นตบ อือหือ ดูจากภาพช้านี่ไม่โดนนะครับ แปดต่อสี่นะครับ โอ้ยังบล็อกได้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เหนียวครับเซตนี้ ขาประภัยพันธ์หาแล้วครับ ไหลหลังไป เรียบร้อยครับโดน ห้าต่อแปดครับโคราช เปิดบอลแรกได้เอาละครับไหลหลังเหมือนกันครับแก้คืน เก้าต่อห้าครับ SCG ขอนแก่นนำอยู่ครับ พัชรีเสิร์ฟครับ ตบหนักจริงๆครับอ้าวเล่นจังหวะสองครับ โอ้ป่วนเหมือนกันครับเอ็มออน ไม่ข้ามครับ หกต่อเก้าครับโคราชไล่มา ปิยธิดาละสูงเนินครับจะเสิร์ฟ ปิยธิดาเสิร์ฟ บอลพุ่งเข้าหาตัวเลยครับ บล็อกได้อ่ะครับอ้าวแม่ ต้องแก้ไข แก้วกัลยาครับไหลหลังมายังได้อยู่ ขึ้น ขอนแก่นครับมาผาไพพันธ์ต้องแก้ครับเอาละครับโอกาสโคราช มาทางหัวเสาครับตบ ตบออกครับ ขอโทษเลยนะครับ วนิดาโคตรเรือง หนีไปอีกครั้งครับเป็นสิบต่อหกครับ คัทลีปินสุวรรณเซิร์ฟ อ้าวเนี่ยครับมาขยับขยับ เดินดูจังหวะครับสิบเอ็ดต่อหกครับโอ้โหนำห่างเลยครับต้องเบรกครับ ธนศักดิ์รัตนราศีครับผู้ฝึกสอนของนครราชสีมา มีผู้ช่วยก็คือเพ็ญสุดาประยูรพิทักษ์ครับ เริ่มด้วยการไล่ตามอีกแล้วเหมือนเซตที่สามครับโคราช
Volleyball อาชีพ Thailand ลีกก็จะจบในเดือนเมษายนนะครับ นฤพล ประเสริฐสิริครับผู้ช่วยของโค้ชบรรจงสมบัตินะครับ สิบเอ็ดต่อหก SCG ขอนแก่นนำ
อืมติดบล็อกลงครับ
มาเสร็จที่แล้วตามสี่แล้วก็แซง เอาชนะในช่วงดิวส์ได้นะครับนครราชสีมา กิติยากรครับให้ตีตีแล้วกดมือด้วยครับ แก้ไขเอาครับฟรีบอลของ SCG ขอนแก่นไหลหลังติดอีก
โอ้โหบล็อก มาบล็อกลงครับ
โอ้โห
สำคัญเลยครับ ไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ
แก้วกัลยานะครับตีติดนี่ครับ เล่น
ลูกนี้ลงเยอะครับ
ยังไงก็ต้องชูมือฟ้องไว้ก่อนนะครับ
จรัสพรเสิร์ฟต่อครับ โอ้โหหนักมากครับมา คัทลีครับเอาเป็นทางด้านธนาพรครับธนาพร
มุมเกือบเกือบจะลึกนะครับตีแล้วต้องยั้งตัวเองเอาไว้นะครับทั้งมือทั้งตัว กิติยากรเสิร์ฟครับนำสิบสองต่อแปด กิจกรให้ เหนียวครับโคราชเหนียวขึ้นตี
ฉลับบล็อกได้แต้มครับ
วนิดาโคตรเรือง
เก้าต่อสิบสองครับ ให้ห่างแค่สามคะแนนเท่านั้นครับ มือเซตมาเสิร์ฟแล้วนะครับซิริมานี่ทำแต้มได้บ่อยนะครับ ในจังหวะที่เขามาเสิร์ฟ หัวเสานุ่นครับ ซิริมาจ่ายให้กับ นี่ครับข้างหลังท้าวแพรพันธ์รับมาได้ยังอยู่ครับต้องแก้ไข
ลึกไปแล้วครับมา
อืม
เอาแต่ทัชครับ โอ้แก้ในการหยอดอ้าวบอกว่าไม่โดนครับรัศมีบอกว่าไม่โดน ผู้ตัดสินชี้ไปทางฝั่งขอนแก่นแล้วนะครับ
ครับ แก้วกัลยาจะเสิร์ฟนะครับมีตัวเล่นบอลเร็ว ของขอนแก่นโอ้โหเสิร์ฟลูกพุ่งมา ต้อง under เอ้าตบจังหวะนี้เด็ดขาดดีครับมา
ตบดีมากครับ รัศมี
ซ้ายด้วยนะครับ ก็ยังอยู่แค่สามแต้มครับ
วนิดาเซิร์ฟ
โอ้โห
ออก แม่กำลังจะเทมาฝั่ง โคราชแต่ก็เสิร์ฟออกไปก็สะดุดนะครับ
กับสิบสี่ต่อสิบครับขอนแก่น นี่คือเซตที่สี่นะครับถ้าขอนแก่น แพ้นี่ก็คือจบเลยนะครับ ตีไปหลังอ้าว โอ้โหจากจะได้เปรียบมาลุ้นต่อครับซิริมาตั้งหัวเสา มาหยอด เอาละครับอีกครั้งหนึ่งครับไม่ขอนแก่นไม่ค่อยแน่นอนจังหวะนี้โดน เอาละใบพัน
กิติยากรนะครับที่เป็นคนเคาะข้ามไปโดนเลยครับมา
ครับ โอ้อันนี้เสร็จเลยครับ
ส่วนใหญ่พอ ทีมกำลังปั่นป่วนที่จะโดนนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบสี่ก็ยังอยู่ที่สามครับสามแต้มอยู่ครับ ปริยา ปริยาเซิร์ฟบอลพุ่งเอาโหถาไพพันธ์มา บอลลูกนี้ออกครับ โอ้โหนี่ถือว่า
โอ้
โชคดีครับ
คนเซตนะครับชมเพราะว่าถามพรพันธ์นั้นรับเกือบจะล้นนะครับ
ครับ
กระโดดตั้งได้ครับกิติยากร
มาครับหนีไปอีกครั้งครับเอ็มออนเซิร์ฟครับสิบห้าต่อสิบเอ็ด สิริมาเปิด ยอด ล้นมาครับเน้นๆอีกครั้งครับสิริมา ขึ้นโอ้โหแน่นอนครับ
ถาประไพพันธ์นั้นวิ่งมารับบอลหยอดแล้วกลับไปนี่โดนนะครับแม่
ครับ รัศมีครับรัศมีสุภาพมูล เสิร์ฟ สีมาจ่ายจังหวะนี้อ้าวยังอยู่ครับ หัวเสา อ้าวยังไม่ตายครับต้องแก้ไขช็อตนี้ก่อนเท้าไพพันธ์ ไหลหลังจังหวะนี้ยังได้ครับเล่นบอลสั้น เรียบร้อยเลยครับติดตัวโอ้ สิบสามต่อสิบห้านะครับ
ขยับเข้ามาใกล้นะครับจากสี่ตอนนี้เหลือสอง
ครับ เล่นบอลสั้นได้สวยมากครับ นี่ทางด้านจรัสพรนะครับตัวเล่นบอลสั้น รัศมีเสิร์ฟ สองแต้มแล้วครับคนเดียว ไม่ได้ตบแบบ เน้นๆครับขึ้น ต้องเคาะข้ามครับอาครับจ่ายมาที่หัวเสาครับขึ้น ยังได้อยู่ครับโคราชหัวเสาอีกครั้งหนึ่ง โอกาสเป็นของขอนแก่นเล่นจังหวะสองครับ คราวนี้ลุกสามเมตรเลยครับ ยังไงครับผู้กำกับเส้น <laughs> ชงนิ่งอยู่
ออกครับออก
โอ้
รัศมีครับตีออกไปไหม
ก็เป็นสิบหกต่อสิบสามครับเวลานอกทางเทคนิค
โอ้โห
ครั้งที่สองครับ
เมื่อสักครู่เปลี่ยนเป็นลงสิบห้า สิบสี่ต่อสิบห้านี่โอ้โห
ครับ
โคราชต้องการเซตนี้เพื่อปิดแมตช์นะครับแต่ว่า ตอนนี้ตามหลังอยู่ โค้ชบรรจงสมบัตินะครับของ SCG ขอนแก่น หัวหน้าทีมลงมาครับนิพาพรแม่นสอนลา เรา เปลี่ยนสมหมายครับวันนี้ฟอร์มไม่ดีครับสมหมายลงมาแทนธนพรพลเรืองครับสมหมายนิยมพล อีกคนหนึ่งคือสนธยาแก้วบัณฑิต ลงตั้งแต่เซตแรกแต่ก็พักไปนานเลยนะครับ
ครับ นะครับมาดูพัชรีเสมอเสิร์ฟ ยังห่างสามแต้มเล่นบอลสั้นครับสวยมากสิบสี่ต่อสิบหก
จรัสพรนะครับ
ตื้อกันแบบนี้นี่ถ้าโคราชขึ้นนำเมื่อไหร่ก็เหมือนเซตที่แล้วนะครับ ก็ตามหลังมาตลอดครับเซตที่แล้วเซตที่สามนะครับ
ปิยธิดาเสิร์ฟครับ สิบสี่ต่อสิบหก ว่าลงมาตีครับสนธยา โดนสวนครับ เจอวนิดา เอาแล้วครับ
อ้าวฉลับบล็อกลงแดนตัวเองครับ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับ มาแล้วครับ สนธยาแก้วบัณฑิต น่าจะดีขึ้นนะครับถ้ามีสนธยาลงมา หัวเสาเคาะยอดมาลองได้ครับมาถาไพพันธ์นี่อ่านอยู่ครับโอ้โหเด็ดขาดครับมาโอ้โห
อืมโอ้ทัน สมหมายครับสมหมายมาแล้วครับ
สิบแปดต่อสิบสี่ครับ
สองคนลงไปดูได้ผลเลยนะครับทั้งสนธยาหมายเลขสิบหกแล้วก็สมหมาย หมายเลขสองนะครับของ
ครับ
SCG ขอนแก่น
การแข่งขัน Volleyball Thailand ลีก ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ อย่าง เมื่อวานนี้นะครับ สุพรีมนครศรีธรรมราช ชนะกระทู้ภูเก็ตไปสามต่อหนึ่งนะครับในเกมแรกแมตช์แรกที่เจอกันนี่ กระทู้ภูเก็ตแพ้ สามสอง นะครับ แล้วนี่ สุพรีมนครศรีธรรมราชโดยอาจารย์นิพนธ์นะครับ ได้ปลื้มจิตฉิมขาวกลับมาจากเมืองจีนแล้วนะครับ โอ้โหก็เจอกับอนุมาสิทธิรักษ์ซึ่งอยู่ฝั่งภูเก็ต ชนะไป สามหนึ่ง ครับนครศรีธรรมราช
ชมกันต่อนะครับคู่นี้ ยังคู่ขี้กันมากครับ แต่ว่าเซตนี้ นำห้าคะแนนนะครับ SCG ขอนแก่น เปลี่ยนเอาหมายเลขสิบสองลงมาครับ
อืม
วิทิตาบาลี
สนธยาเสิร์ฟครับ ว่าลำบากแล้วครับลำบากแล้วครับยี่สิบครับโอ้โหขึ้นยี่สิบแต้มแล้วครับ
มีปัญหาผู้เล่นตัวเซตนะครับสิริมาก็เลยส่ง วิทิตาครับมือเซตสำรองลงมา
ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าเปิดเข้าจุดหรือเปล่าลูกเสิร์ฟของสนธยา วิทิตาจะได้เล่นไหมครับดูครับ นี่ครับวิทิตา under ครับไม่ได้เซต ออก
ออกอีกครับ
โอ้โห
วนิดา ตบออกครับโอ้โห ดูแล้วลักษณะอาจจะต้องยืดเยื้อถึงเซตที่ห้าครับว่าแต่ว่าเซตที่ห้าจะจบเร็วครับ เซตที่ห้าจะจบเร็ว
สนธยาเสิร์ฟต่อนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ อ้าว
<laughs> ทิ้งแต้มให้ฟรีๆครับ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดโคราชเสิร์ฟครับ
นัดล่าสุดของขอนแก่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ชนะสามต่อสองเซตนะครับชนะอุดรธานี
แสดงว่าเครื่องร้อนช้านะครับขอนแก่น เล่นจังหวะสองครับ วิทิตาเซตหัวเสา บล็อกออกครับ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด วนิดาขึ้น จรัสพรเสิร์ฟต่อครับ มีสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับจรัสพร หัวเสาครับ โอ้โหลง แน่นอนจริงๆครับ อยู่ที่สมหมายเนี่ยครับ ยี่สิบสองต่อสิบหกครับมือเซต กิติยากรลงไปเสิร์ฟครับ
เอ็มออนเซตครับให้สมหมายเคาะ มา เกือบจะลงตรงกลางครับ under ครับถาประไพพันธ์ เอ็มออน under ให้ได้หลังตี ตั้งมาให้วนิดาโอ้โหไปตบใส่ถาประไพพันธ์ครับรับได้สมหมายสวน โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ ยี่สิบสามต่อสิบหกครับ ผู้ต้องเบรกเลยครับทางฝั่งโคราช ตบใส่ตัวเลยครับตบใส่ตัววนิดาครับสมหมาย
ครับสม ครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ SCG ขอนแก่นเซิร์ฟโดยกิติยากร
กิติยากรในเซตที่แล้วมีช่วงเสิร์ฟยาวๆเลยครับทำแต้ม ให้กับทางฝั่งขอนแก่น ขึ้นหัวเสาครับวนิดาเซตนี้บล็อกเหนียวมากครับเกมรับเหนียวมากขอนแก่นได้ไหมครับยังครับยังอยู่ครับ โอ้ต้องแก้ไข ไม่ข้ามครับโอ้โห
ไม่ข้าม กาจะหยอดนะครับ
กะจะหยอด
โอ้โห under หยอดให้รับลำบากครับ
set point แล้วนะครับ ยืดเยื้อครับ
กิติยากรเสิร์ฟครับ
โอ
เรียบร้อยโอ้โห
้จนได้ครับชนะไปครับยี่สิบห้าต่อสิบหกครับ
มานี่คะแนนเท่ากับที่โคราชชนะในเซตที่สองครับ
ครับโอ้โหนี่
ยี่สิบห้าต่อสิบหกเหมือนกัน
สูสีครับแล้วก็ ดิวในเซตที่หนึ่งและเซตที่สาม